ในบรรดาเส้นทางในวัฏฏะสงสารเนี่ยมันมีเป็นล้านๆนับประมาณไม่ได้ แต่มันมีเส้นทางเดียวเท่านั้น ที่จะพ้นออกคืนสู่ความเป็นธรรมชาติได้ ถ้าเราไม่มีหลักตรงนี้เราที่เรียกว่าไม่มีเข็มทิศเนี่ยนะ มันก็ไม่สามารถที่จะพ้นออกไปได้เลย เพราะฉะนั้นเข็มทิศจึงสำคัญมากนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์เป็นผู้ที่ชี้หนทางอันประเสริฐเป็นเพียงแต่ผู้ชี้บอกนะ พระองค์ได้มอบเข็มทิศไว้แล้วก็อยู่ที่เรานะจะนำแล้วก็ก้าวเดินนะ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมีความเพียรนะ เริ่มต้นจากเนี่ยสังเกตเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีคือมีอะไรเกิดทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อน การทำความเข้าใจให้ถูกต้องมันจะวางใจได้ถูก ถ้าเราเข้าใจไม่ถูกมันเหมือนเข็มทิศเราเบ้แล้วอะนะ ถ้าเข็มทิศเราไปผิดทาง มันก็เดินไปผิดทางนั่นเองนะ แต่ถ้าเข็มทิศเราตั้งถูกทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อน มันจะวางใจได้ถูกเมื่อวางใจถูกดำริก็ถูกต้อง เมื่อดำริถูกก็ลงมือปฏิบัติได้ถูกต้องเดินตามเข็มทิศได้ตรงทางตรงทาง จากนั้นอาศัยกำลังใจ อาศัยความแก้วกล้าอาถรรพ์ในธรรมมีความเพียรปฏิบัติ นะเป็นประจำสม่ำเสมอ ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะถึงเมื่อไหร่มันย่อมถึงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเอง นะเข็มทิศนะตรงทางตรงธรรม มีความเพียรมีกำลังใจมีความแก้วกล้าอาถรรพ์ในธรรม ก้าวเดินเพราะว่ามันเป็นธรรมดาการที่เราจะเดินวิถีที่จะพ้นออกจากวัฏฏะมาต้องเจอแรงดึงดูดของวัฏฏะอย่างมหาศาลเลยนะ ถ้าเราไม่มีความแก้วกล้าเนี่ยมันไม่สามารถพ้นจากแรงดึงดูดวัฏฏะได้เลยตัวลูกล่อลูกชนมันเยอะนะทั้งบ่วงของหยาบพอพ้นจากบ่วงของหยาบเรื่องกามคุณอารมณ์แล้วเดี๋ยวจะเจอบ่วงทิพย์อีกนะ พวกของละเอียดทั้งหลายทั้งปวงความวิจิตรพิสดารคุณวิเศษ อะไรก็ตามที่มันอภินิหารทั้งหลายทั้งปวงที่มันจะเป็นกับดักอยู่ระหว่างทาง ให้เราหลงติดข้องอยู่นั่นเอง ให้ความสำคัญกับการวางรากฐานที่หนักแน่นมั่นคง ตรงทางตรงธรรมเพราะว่าถ้าเราขาดฐานที่ดีแล้วโอกาสหลุดลอยเนี่ยมันจะสูงมากทีเดียว นำธรรมเจ็ดประการมาเป็นหลักของใจไว้ เมื่อใดที่ใจเรามันหลุดออกไปจากธรรมเจ็ดประการ เราจะรู้เลยอ๋อมันหลุดออกไปแล้วจิตเรามันกระด้างแล้วนะมันขาดความอ่อนโยนแล้วนะอ้าวมันเกิดการติดข้องแล้วนะอ้าวมันไหลไปกับอดีตแล้วนะมันไหลไปกับอนาคตแล้วนะเนี่ยเราจะรู้เลยอ้าวมันเริ่มเกิดการเบาะแว้งนี่มันขาดความกลมเกลียวแล้ว อ้าวจิตเรามันถือตัวถือตนมันขาดความอ่อนน้อมนะเอ๊ะมันเห็นแก่ตัวมันขาดการโอบอุ้มนี่นะก็ดึงกลับเนี่ยพอเรามีหลักเนี่ยปุ๊บ จนเราปูพื้นฐานกายภาพได้มั่นคงเนี่ยสภาวะมันจะไหลตรงทางตรงทาง นะแล้วประตูของธรรมชาติจะเปิดให้เราได้เข้าสู่วิถีที่ถูกต้อง